สาวแพท ณปภานะครับเจ้าตัวได้อัพรูปลงไอจีเรียกได้ว่าการอัพรูปของแม่แพทในครั้งนี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตเนี่ยคอมเมนต์กันอย่างมหาศาลเลย เพราะว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวของแม่แพทเรียกได้ว่าแต่งตัวได้น่ารัก แต่ยังซ่อนไปด้วยความเซ็กซี่เยี่ยวแตกมากๆเลยนะครับ โดยโพสต์นี้ของแม่แพทนะครับไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ โดยโพสต์นี้นะครับเจ้าตัวก็ยังถ่ายรูปคู่กับร้านไอติมด้วยเรียกได้ว่าแจกความน่ารักสดใสสุดๆเลยนะครับ ในส่วนของไอติมนี่ก็คือน่ากินมากๆเลย เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่า ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยก็มีชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับของแม่แพท ณปภาเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นความผิวของแม่นั้นฉ่ำเกิน สวยมากแม่ สวยงามน่ารักหุ่นดีสุดๆเลยค่ะคุณแพท สวยมากค่ะ เซ็กซี่นะ ชอบแม่แพทแต่งตัวแบบนี้มากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคอมเมนต์ที่เป็นอีโมจิหัวใจอีกเยอะมากๆเลย ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของแพท ณปภา สวยหวานน่ารักลงตัวมากๆครับ หน้าเด็กมากๆเลยแถมผิวพรรณก็คือดีสุดๆ ขาวเนียนละมุนมากๆครับ